กราบสวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะฮะ <laughs> นานๆ ทีที่จะได้ถ่ายคลิปนะ ก็วันนี้ก็ออกเดินทางครับ ไปลั่นอยู่แก่งคอยฮะ เอาไม้ยาง ไม้ยางอะไรเขาเรียกว่าไม้ฟืนไม้ยางฮะ ก็ไปลงที่แก่งคอย ไปที่อะไรอ่ะ ผมลืมชื่อแล้ว ไปที่สระบุรีนั่นแหละนะครับ ไปเจอกันอยู่ที่นู่นครับ ใครพบเจอเจ้าสิงห์ไฮเทคคันนี้ ก็ทักทายหรือว่าลั่น ลั่นลั่นสามช่าได้นะฮะ บางคนก็ว่า โอ้ย ไอ้นี่เปลี่ยนงานอีกแล้ว อยู่งานนี้งานนู้นก็ไม่ทน เป็นเรื่องปกติ <laughs> ก็ยังดีนะ ช่างวิทย์ก็ได้ให้ผมมาขับรถแกนะ ได้อยู่บ้านแล้วก็ดูแลลูกเมียด้วยนะฮะ ก็อยากอยู่บ้านบ้างนะฮะ ทำงานอยู่ใกล้ๆ บ้าน วันนี้ก็ช่างวิทย์ล้างรถให้ โอ้ แจ๋วเลยครับพี่น้อง ผมว่าไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวล้างเอง มันช่วงหน้าฝนเนาะ ก็เนี่ยไปลุยเลอะขี้ตมอีกแล้ว นานๆ ทีถ่ายคลิป พูดไม่มีเหตุมีผล <laughs> FC จะหายหมด อันนี้เราก็มาถึงแยกกระเทียมนะฮะ สี่แยกกระเทียม ใส่ไปประมาณ 22 กว่า 22 ตันกว่า 22 ตัน 500 ว่าจะไปเอาอีกเขาว่าอันตราย ที่นู่นก็ฟ้าครึ้มตลอด ฝนตกโปรยๆ นะฮะ เขาก็ไม่ให้ไปเอา ก็เหมาเที่ยวเอาครับ อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วแต่เถ้าแก่เขาคุยกันเลยนะฮะ ว่าเหมาเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่แกจ้างผมนี่เหมานี่ประมาณ 1,100 ฮะ ระยะทางก็ประมาณ 300 กว่าโล ก็พอได้ค่าข้าว ก็เอาไปแล้วแต่เขาจะจ้างฮะ แต่ถ้าจ้างถูกเกินไปก็ อยู่ไม่ได้ฮะ ก็ต้องโยกย้ายเปลี่ยนงานอีกตามเคย <laughs> แต่ก็จะอยู่กับแกตลอดนี่แหละนะฮะ ก็มีงานก็วิ่ง ไม่มีงานก็จอดครับ ก็เช็ครถอะไรกันบ้างนะฮะ ก็งานกลับนี่มีแล้วฮะ ก็นู่นแหละ อยู่นครปฐมครับ ก็ไปเจอเถ้าแก่เก่านี่แหละ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอครับ ก็วิ่งแบบนี้ก็ต้องขับไปเรื่อยๆ ครับ จะไปเหยียบปืดปาดปืดปาดเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วครับ เราก็ต้องช่วยเซฟน้ำมันให้แก เดี๋ยวผมขับรถก่อนนะฮะ โอ้ ไอ้นี่ก็มาถึงโคราชแล้วนะฮะ เมื่อคืนง่วงนอนง่วงแรงก็ได้ทำการจอดนอนนะฮะ โคราช เอ๊ะ เอ๊
ขับต่อไปบนถนนมิตรภาพอีก 28 กิโลเมตร
ใครให้มานี่ เฮ้ เฮ้ ใครให้มา นู่ ไอ้จ่า เจ๊ลูดเลิงยมตามเตียนนะ เอ๊ะ นู่นไอ้คนข้างล่างอะ นู่นน่ะ พี่กำไล เดะเต้นกรอก โอ้ ใครให้มา ไม่ได้ให้มาเลยนะ เขากระโดดเกาะตอนไหนบ่ อีกประมาณ 100 กว่าโลฮะ ก็จะไปถึงที่หมาย ไปลงไม้ ลงไม้เสร็จก็นั่นแหละครับ ไปเอาของอยู่นครปฐม ไปเอาแมคโคร เดี๋ยวไปดูว่าจะเอาแมคโครตัวไหนนะฮะ ขับเรื่อยๆ ฮะ มานี่ 60 บ้าง 50 บ้างครับ ถนนสวยเกินครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยฮะ <laughs> ทำไมถึง <laughs> ได้มาตาม มาควบคุมอะไรหรือเปล่าฮะ <laughs> อ้าว ทำไมต้องหลบนะฮะ เมื่อก่อนไม่เห็นหลบอย่างนี้เลยนะฮะ แม่ลูกอ่อนเนอะ <laughs> เหี้ยเพิ่งตื่นนอน เดะแล้วเหิมเอาเหยแล้ว <laughs> มัน เอ๊ะ ไม่ได้เข้ากรุงเทพฯ มานานนะ ก็หนูมันจะตื่นเต้น <laughs> ประมาณนี้ โอ้ แต่ช่างตราบ่นี่ เอง เด้ไม่แจ้งแล้ว โอ้ ขึ้นเนิน ลงเนินจะไหวไหมเนี่ย ใส่มาประมาณ 22,500 ทำทางใหม่บ่นี่ ฮะ
ทางใหม่
สงสัยไอ้คอนกรีตเนาะ โอ้ อ่ะ ถือ ฮะ เราก็จะประมาณว่าไปเรื่อยๆ ครับ ฮะ ฮะ เข้าปั๊มไหมนี่ เดี๋ยวว่าไม่ถามอีก ฮะ ปั๊มข้างหน้าไง ปั๊มนั่นแหละ พีทีอะ ปั๊มไหน 10 ล้อจอดเยอะๆ นั่นแหละ ปั๊มนั่นแหละ ฮะ โอ้ สลับต่อยมวยอะ โน่ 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 จอดซื้อของกันไหม ซื้อ ไม่รู้ ไก่ เห็นเขาจอดก็อยากจอดตามเขานะ ไก่หมูปิ้งอะไรว่ากันไป เดินไม่ไหวดิ เดินไม่ไหวเหมือนกันแหละ เอา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ